สวัสดีค่ะ ขั้นแรกเราก็แช่เส้นก่อนนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมง ถึง 2 ชั่วโมง ล้างเส้นแล้วเราก็เดรนน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระทะ แล้วก็ ค่อยๆ ใส่น้ำเย็นลงไป ค่อยๆผัดจนเส้นมันนุ่มนะคะ ผัดไปแล้วก็เติมน้ำไปใจเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเติมน้ำไป พอแล้วก็ผัดใช้ไฟ ปานกลางนะคะ แล้วก็ผัดเส้นไปค่ะ ในระหว่างที่เราผัดแล้วก็ หยิบ เส้นขึ้นมา ดูด้วยนะคะว่ามัน เส้นนุ่ม ดีแล้วหรือยังเนี่ยค่ะ หยิบแล้วก็ดูว่าเส้นนุ่มดีแล้ว เส้นนุ่มดีแล้วเราก็ ผัดไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำไป ถ้ายังไม่นุ่มดีเราก็เติมน้ำไปนะคะ จน เส้นทั้งหมดมันนุ่มดีค่ะ แล้วก็ผัด แล้วก็คลุกเคล้าไป แล้วก็ให้เส้นมันนุ่ม ผัดจนเส้นนุ่มนะคะ เพราะถ้าเส้นไม่นุ่มแล้วเราเอาไปทำผัดไทยมันจะไม่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ จับเส้นดู ว่ามันนุ่ม ดีแล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาซอสผัดไทยใส่กระทะนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเอา เนื้อไก่หรือเนื้อหมูหรือเนื้อนะคะ ลงไปผัดกับซอสผัดไทยของเรานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผัดให้ไก่สุกนะคะ หลังนี้ค่ะผัดไปผัดไปจน เนื้อไก่หรือเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่อะค่ะมันสุกดี นะคะแล้วก็พยายาม ใจเย็นๆ ใช้ไฟกลางไม่ต้องรีบนะคะใจเย็นๆค่ะจะได้กินผัดไทยที่อร่อยนะคะ แล้วก็ผัดไปผัดไป นะคะ ใจเย็นๆพอ เราผัดไก่เสร็จปุ๊บให้มันเหลืองดีแล้วก็ พักไว้ข้างกระทะแล้วก็ใส่เต้าหู้อะค่ะ เต้าหู้ลงไปผัดกับน้ำซอสผัดไทย ที่อยู่ในกระทะแล้วก็ผัด ให้มันสุกดีหลังจากนั้นก็ใส่ไข่ไปค่ะนี่สำหรับ2ที่นะคะใส่ไข่2ฟองค่ะ ไข่เราก็ไม่ต้อง ไปอะไรมากนะคะก็พักไว้แล้วก็ยี ให้ไข่มันแตก แล้วก็ให้มันเซตตัวนะคะแล้วเราก็ยีไข่ให้มันเซตตัวดี พอ เสร็จแล้วเราก็ นะคะ ผัด แล้วก็เอาเส้นลงไปในกระทะนะคะ แล้วเราก็ เขย่าซอสนะคะอูมามิซอสผัดไทยนะคะแล้วก็เทลงไป บนเส้น ของเราที่เราผัดไว้ที่เส้นนุ่มนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะ คลุกเคล้าแล้วก็ ชิมรสว่าเราชอบฉ่ำมากฉ่ำน้อยนะคะแล้วก็คลุกเคล้า แล้วก็ใส่ ถั่วป่นลงไปนะคะเนี่ย แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ พริกป่นลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ใบกุ้ยช่ายลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้า เป็นอันเสร็จพิธีนะคะเราไม่มี